สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ผมดีเจเบียร์ อี เอ วี Variety นะครับ วันนี้ผม มีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ ก็ใน อี เอ วี Variety นี่ก็จะเจอคุ้นหน้ากับพี่ดีเจ
โดมครับ
โอเคนะพี่ดีเจโดม
สวัสดีครับผมสวัสดีกันอีกรอบนึงนะครับ
ก็สำหรับวันนี้เราก็ เป็นทริป หาความสุขนะดีเจโดมนะ
อ่าอ่า
เรามาหาความสุขที่ไหนครับเนี่ย
เอาให้คิดครับบรรยากาศแบบนี้ครับติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก ริมโขงริมโขง
อีกโค้งนะครับ ก็
เชียงแสนเองครับ
ใช่
อ่าวันนี้มาแคมปิ้งฮะแบบเบาๆสบายๆอากาศจิบชาครับผม
ครับ ใช่วันนี้เรามีน้ำชา
ผลมงผลไม้
มีผลผลไม้ผลไม้นะฮะเราก็จะมา คุยกันนะครับ แล้วก็ให้ทุกท่านชมบรรยากาศนะฮะ ก็จะเป็นฟุตเทจบรรยากาศ ครับต่างๆของ เชียงแสนนะครับ สามเหลี่ยมทองคำนะฮะอย่างตอนนี้วิวข้างหลังเราก็ วิวหลักอะไรครับเนี่ย
หลักหลักล้านครับ
หลักร้อยดีไหม
หลักร้อย
หลักล้าน
น้ำน้ำน้ำมันแห้งไปหน่อยนะมันก็เลยเหลือหลักร้อยนะ
ครับ ใช่ แต่ที่นี่ที่จริงก็มีอยู่สี่ล้าน
อืม
ไม่ใช่หลักล้านเดียวนะ
อ่า
หนึ่ง
ร้านอะไร
หนึ่งล้านสองล้านสาม
นี่น้ำมันน้ำไม่ผากร้านยังไม่ยังไม่ถึงเวลาขนาดนั้นครับผม
โอเคนะ
ยังแสนอยู่ครับ
เออแสนอยู่ โอเคนะวันนี้เดี๋ยวมาเราน้ำชาเดือดยัง
อ่าเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยว
ชิมน้ำชากัน
เชิญ
นะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเทให้อีเจเบียร์หน่อย
ครับผม ก็วันนี้นะครับมันเป็นทริปนะครับทริปหาความสุขของพวกเรานะฮะก็
ยังไม่
ก็เป็น อี พี สอง
ร้อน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 
อ๋อเดี๋ยวแก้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 วนู้นเลย
อ่านั่นเหรอ
เออเออ
อืม
นี่เจโดเอาแก้วอะไรเนี่ยชื่อใครติดข้างล่าง
อ่าวันนั้นมันยังไม่ค่อยออก น้ำยังไม่ค่อยออก
อ่าโอเคนะฮะ ขอบคุณมากนะฮะ
ชามันเป็นชานั่นไม่ไม่เขาเรียกไม่ใช่ชาครับอันนี้เป็นรากสมุนไพร
อ๋อ ถูกกฎหมายนะ
เป็น ครับถูกครับไม่
ถูกกฎหมายนะฮะถูก
ไม่เกี่ยวกับไอ้นั่นฮะเป็นรากเอ่ออะไรนะเรียกเขาเรียกว่า
ถูกกฎหมายละ ถูกกฎหมายแล้วนะฮะ ก็ อ่าเรา มา อ่าทริปหาความสุขที่นี่นะก็เป็นตรงนี้ก็เป็นคิงโรมันหรือเปล่า
อาณาจักรคิงโรมันครับผม
อาณาจักรคิงโรมันนะครับไกลๆประเทศอะไรครับ
ตรงนั้นฝั่งนู้นตรงนั้น ลาว
ประเทศลาวนะครับ ก็
เจริญมากสุดยอดสุดยอด
ใช่ ก็ที่นี่ก็อยู่ห่างจากแม่สายไม่ไม่ไกลเนาะ
สามสิบโลครับ
มาจากแม่สาย
สามสิบโล
ดีเจโดมก็เป็นยังไงบ้างครับชีวิตที่ผ่านมา
ฮ่า
เจ็ดแปดเดือน
เจ็บหนักเหมือนกันครับ
<laughs> เจ็บหนักเหมือนกัน
ใช่ช่วงนี้ก็งานก็ไม่มีก็ขายของ
นะครับ
ไปเรื่อยขายกับข้าวในตลาดครับ
อืม ขายข้าวครับ
ก็โอเคก็ผ่านพ้นไป
ช่วงชีวิตของพวกเรานะก็ต้องมาเจออะไรแบบนี้ก็ไม่เป็นไรนะฮะ
ใช่ สู้กันไปครับ
สู้ไป
นี่โชคดีแล้วยังยังทำกับข้าวเป็นอ่ะไม่งั้นตายแน่
ครับหลายท่านที่ติดติดตามช่องผมก็น่าจะรู้จักดีเจโดมด้วยนะครับบ่าวเท่าเยกับข้าวลำอะไรเงี้ยแล้วก็
เมื่อก่อนผมผมยาวผมยาว
ใช่ใช่ผมยาวเขาเป็นเขาเป็นดีเจชื่อดัง ของจังหวัดเชียงรายเรานี่นะครับ
โอ้ย
เป็นดีเนี่ยเป็นดีเจชื่อดังนะฮะ
นิดหน่อยไม่ไม่ถึงขนาดนั้น
ครับ ก็วันนี้เราก็ชมบรรยากาศ ดีเจโดมมีอะไรอยากคุยกับ แฟนๆบ้างชมเขาบรรยากาศไป
อืมชมไปก็ช่วงนี้มันหน้าหนาวแล้วฮะก็หน้าหนาวอะเต็มเต็ม
อืม
ก็อยากให้เชิญชวนทุกคนมาเที่ยวแม่สายได้ครับแม่สายเชียงแสนเชียงรายครับ
ใช่
บรรยากาศดีๆนะ เยอะ อย่างเงี้ยแบบเช้าแบบนี้ เย็นๆเช้าๆ บรรยากาศชิวๆริมโขง
นั่นนะฮะ ก็
อ่า เห็นเห็นสันทรายแบบนี้เนี่ยคิดถึงเมื่อเมื่อหลายสิบปีก่อนนะ
ใช่ ใช่
เคยมาเปิดเพลงอยู่งานสงกรานต์
ใช่ไอ้เขียวเขียวอืม
กลางน้ำกลางน้ำเลยกลางน้ำเลยเป็นจะเป็นเทคเป็นเป็นงานคล้ายๆงานสงกรานต์อ่ะกลางน้ำอ่ะริมโขงใน
อืม
ตอนนี้คงหายไปแล้ว
ใช่
ไม่มีแล้วเทศกาลดีๆแบบนี้
ใช่ใช่
ก็จะมี การจับปลาบึกอะไรประมาณนี้เทศกาลแข่งเรือเออ
อ่ะ
เชียงแสนก็มีทุกปีแข่งเรือแล้วก็
อืม
จะมีงานกลางน้ำโขงแบบเนี้ยเดินทรายแบบเนี้ยโอ้สนุกมาก
ใช่ ใช่
เมื่อก่อนนะเมื่อหลายสิบปีก่อนแต่นี้มันคงไม่มีละ
เราก็อยากจะไปในหลายพื้นที่ แต่ว่าช่วงแรกๆ อี พี อย่างพวกเนี้ยที่เราเริ่มเริ่มอยากจะทำแบบ how to อ่า how to หาความสุขในสถานที่ต่างๆเนี่ย เราก็ไม่ซีเรียสว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างเราก็พาไปดูบรรยากาศแล้วก็นั่งคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้าง
นี่ถ้าถ้าเป็นไม่ใช่โควิดจะพาข้ามฝั่งลาวเนี่ย
ใช่ใช่
ไปดูสาวลาวไปดูร้านแถวลาวเมืองลาว
อ่า
ตลาดอะไรพวกเนี้ย
ใช่
โอ้ยเมื่อก่อนไปโคตรฮาเลย
อืม
รู้จักจิกุ่งไหมจิกุ่ง
อืม
จิกุ่งเออโหตัวแม่งเขาเป้งอะใหญ่มากเขาขายตัวแล้วแต่ว่าบาทหนึ่งมั้งเมื่อก่อน
จีกุงอ่า อืม
ผมไปนับดูอะมีประมาณสองร้อยตัวในในถาดกระมังนะ
อ่า ใช่
โคตรฮาเลย ถามว่าแม่ค้านี่ตัวเท่าไหร่เขาบอกค่าตัวละบาท
ตัวละบาท
เออ
สองร้อยตัวก็สองร้อยบาท
ประมาณนั้นผมผมเหมานะ
โอ้ เออ
ผมเอาหมดเลยผมเหมา
เออ
แม่ค้าตอบผมยังไงไม่รู้
เออ
เหมาไม่ได้ไม่เหมาอ้าวทำไมเดี๋ยวไม่มีขาย
เอา
อ้าว อะไรวะ
เออเนาะ
ถามป้ามีกี่ตัวผมเอาหมดเลยเนี่ย
อืม
ขายถุงมาเลยตัวละบาทใช่ไหมค่ะ
อืมอืม
มีกี่ตัวผมเอาหมดเลยผมเหมา ผมขายไม่ได้เอาทำไมไม่ขายอะผมจะเอาหมดแล้วเดี๋ยวป้าก็กลับบ้านเลยเดี๋ยวไม่มีขาย
อืม ใช่ ใช่ อืม
ยังไงวะ สรุปวันนั้นผมเอามาแค่ห้าสิบตัวมั้งหรือหกสิบตัว
ห้าสิบตัว
สองสองถุง
ใช่
แปลกเว้ย
ถ้าเราเรากลับไปอีกรอบเราก็ใส่หมวก อะไรอย่างงี้เขาก็ขายใช่ไหมเออ
เขา ประมาณว่า
อืม
น่าจะแบบมีลูกค้าสั่งไปแล้วประมาณนั้นนะเนาะ
อืมอืม
คือเป็นเราเราเราเอานะใช่ไหม
ใช่ใช่
เพิ่งมาตั้งเงี้ยถามมีกี่ตัวมีสองร้อยตัวเอามาหมดเลยเงี้ยเราก็จ่ายไปใช่ไหม
อืม
เราก็เอาแล้วกลับบ้านแต่เขาไม่ยอมขายให้แปลกมากอย่างฮาเลย
ใช่
แต่เขาคิดอะไรอยู่ไม่รู้ไหมคะ
ครับ
งงมาก สนุกนะครับฝั่งนู้นอ่ะ
ที่ดีเจโดมเคยอยู่ฝั่งลาวใช่ไหมจะทำ
เออไปคือ <coughs> ไปเที่ยวแล้วก็เคยอยู่ครั้งหนึ่งคิงโรมันนี่แหละคิงโรมันนี่แหละเห็น
ครับ
ไปเปิด เพลงเปิดตัวเออไปปีตอนนั้นโอ้หลายสิบปีแล้ว
เปิดเพลงเปิดเพลง ครับ
เขาอะไรล่ะ เปิดวันที่เก้าเดือนเก้า
อืม
ปีสองพันเก้าเช่าเก้าสิบเก้าปี
อืม อืม
โอ้มันมากเจ็ดคืน
เจ็ดคืน
แต่โดนโกงค่าตัว <laughs> เอ้ย
โอ้
ขนทั้งลูกน้องไปทั้งเครื่องไปเองหมดสิบกว่าปีมันไม่มีคอมมาตอนนั้นนะ
อืม
โอ้ยขาดขนข้ามโขงไปอ่ะโอ้ยข้ามมันลำบากมากตอนนั้น
ใช้ใช้แผ่นซีดีใช้
ใช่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 แบกแบกเครื่องไป
เครื่องก็เป็นเครื่องซี
เครื่องซี
ดีเจ
ดี เจเออ ไปอยู่เจ็ดคืน
เจ็ดคืน
หักค่าใช้จ่ายให้ลูกน้องแล้วเหลือตังค์สามพัน โอ้ยบริษัทเบียร์อันนี้ มันจะไม่ครบอีกตั้งแต่นั้นไม่ครบเลยไม่ไม่เอ่ยดีกว่าว่าบริษัทเบียร์อะไรนะ
กันนะ สีสีอะไรอ่ะ
สีเขียว
สีเขียวอ๋อนะไม่เป็นไร
ๆแต่แต่ไม่ใช่เขียวที่ มีงวงนะเออ
อาจอาจจะเป็นเพราะผมว่าอาจจะเป็นเพราะ พนักงานอ่ะ
อืม
บริษัทคงไม่รู้อะไรไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้ใช่ถูกต้องมันไม่ไม่เกี่ยวกับบริษัท
พนักงานเขา บางคนนะ
คนเอ่อเขาเรียกว่าพ่อค้าคนกลาง
อืม ก็ไม่ใช่ทุกคนแต่ว่าตัวนะประสบการณ์นะ
ประสบการณ์ใช่ครั้งแรก
ประสบการณ์ อย่างดีเจโดมก็ เป็นดีเจมาก็กี่ปีแล้วครับเนี่ย
โอ้ยี่สิบกว่าปีแล้วครับผม
สิบกว่าปีเนาะ
ยี่สิบกว่าปีโอ้นับไม่ได้แล้วประมาณนั้นนะ
ทำได้ ครับ
ตั้งแต่ยุคเก้าศูนย์
เก้าศูนย์ เคยเปิดที่ไหนบ้างครับที่ใน ตั้งแต่เริ่มต้นเป็นดีเจมาเนี่ยท่องท่องยุทธจักรไป
โอ้ โอ้
ที่ไหนล่ะเมืองนอกเมืองนะเนี่ยประมาณคร่าวๆที่ไหนบ้างครับ
โอ้ย ถ้าบ้านเรานี่เชียงรายนี่เกือบเกือบทุกที่ละ เอ่อถ้าไม่สายดังๆสุดก็เมื่อก่อนก็
อืม
บี เอ็ม นี่เออคนที่รู้จักมากที่สุดคือตัว บี เอ็ม ผับเชียงรายไม่สายอ่า
เอ็มผับ อ่าแล้วก็
จากนั้นก็เอออีเวนต์บ้างเนี่ยครับผมเมื่อก่อนเคยอยู่โคประจำของบริษัท
รับงานอีเวนต์ ใช่
อยู่บริษัทหนึ่งของเบียร์นะ
อืม
เบียร์
ครับ
เบียร์ยี่ห้อหนึ่งก็ประจำอีเวนต์เออ ช่วง
ชื่อเต็มๆนี่ ใช้ชื่ออะไรในในวงการ
ดีเจโดม
ดีเจ
ลูกกอกเทวดา
อ่าไม่บอก
ซี ดี เอ็น Club เออ
นี่ไหม
เนี่ยนี่นี่คือเอกลักษณ์ผมนะครับ
เออ เออ
ลิ้นเทวดา
ครับเออ
<laughs> ลิ้นเทวดา
อันนี้ อันนี้ก็รับงานอยู่
รับอยู่ครับ
ก็รับอยู่ทำอยู่นะก็ยังไม่แขวนนวมอยู่
ทำอยู่ ยังไม่ล่าสุดก็งานที่เกาะช้างเพิ่งไปเพิ่งบินไปบินมาจากเกาะช้างบินไป ตอนวันอะไรเนี่ยเขาดาว
ครับ
แต่หลังๆนี้ช่วงนี้แม่ไม่ค่อยสบายก็เลยไม่ค่อยได้รับงานเท่าไหร่ครับ
ก็สอนสอนบ้างไหมครับสอนไหมอะไรไหม
ก็ต้องดูเลย มัน สอนไม่เป็นนะนะไม่ได้ห่วงวิชานะแต่
เออ
แต่จะให้สอนก็สอนได้พี่อย่างนี้อย่างนี้ทำไงแต่จะให้มันสอนเป็นเรื่องเป็นราวว่ามานั่นนี่มันมันสอนไม่เป็นนะครับ
ที่ผมรับนะผมรับ จะแต่จะรับเฉพาะผู้หญิง
ไอ้ไง
ไม่มันมันมันสอนง่ายหน่อย
โอ้
นะ
ย
เพลงเราเล่น
ก็มีลูกศิษย์อยู่นะก็แต่ก็
เราเล่น
ผมก็มีแต่จะให้สอนเป็นเรื่องเป็นราวสอนไม่เป็นอ่ะสอนคนไม่เป็น
เราเล่น ครับ
แต่ถ้าเออมาทำอย่างนี้อย่างนี้เอออย่างนี้เราก็สอนแบบเออพื้นฐานอะไรเนี้ยแต่ถ้ามันฝึกฝึกไปแล้วก็สอนก็สามารถเป็นได้อะก็ ก็มีอยู่ก็มีลูกศิษย์อยู่แต่จะมารับสอนอย่างนั้นทำไม่เป็นอ่ะ
ใช่ ดีเจโดมผมผมเคยเห็นเขาในในคลับนะครับ
อืม
บางทีเขาก็จะร้องเพลงนะวันนี้ผมก็มีกีตาร์เหมือนเดิมที่เรา ที่เราที่ที่ผม อี พี แรกนะผมก็จะพกกีตาร์ด้วยพก ไปด้วยเนี่ย ผมก็อยากให้ดีเจโดมแบบแต่งเพลงได้ไหมสักเพลงหนึ่ง อะไรก็ได้เอาบรรยากาศอะไรเงี้ยทำพอได้ไหมอ่ะ อ่ะ
เออเพลงเพลงเพลงล้อเลียนนี่ได้อยู่เพลงแต่แบบ
สมมติสมมติ ไม่ไม่สมมติสมมติว่าผมทำกีตาร์อย่างเงี้ยดีเจโดมก็ลองใส่เนื้อว่าอยู่น้ำโขงอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมอะสาวลาวเจ้าเอ๋ยเจ้ามองอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมเนี่ย
เพลงจริงๆเหมือนแบบ โอ้ ไม่รู้เหมือนกันนะอันเนี้ย
เดี๋ยวเราจะลองดูนะเราจะลองดูก็ในระหว่างที่เราพูดคุยกันเนี่ยผมก็ให้ผมก็จะให้ทุกท่านนะครับชมบรรยากาศของอันเนี้ย อำเภอเชียงแสนแม่น้ำโขงอะไรอย่างงี้กันไปเรื่อยๆแล้วก็ฟังพูดสัพเพเหระไปนะครับมันเป็นการ how to วิธีหาความสุขของพวกเรา
สไตล์แคมปิ้งอะฮะ
นะครับแคมปิ้งว่า อย่างน้อยเพื่อนๆที่เข้ามาชมก็ก็อาจจะเข้ามาชมบรรยากาศด้วย สาระพวกเราก็อาจจะมีบ้าง
มีมั่งไม่มีมั่ง
<laughs> เนี่ยนะครับผม
ทนฝนฟังไป
การที่เราทำงานเป็นดีเจเนี่ย มันเป็นงานที่บริการนะ
อืม
ทำความสุขให้กับ ให้กับคนที่มาเที่ยวครับหรือว่าจะ ไม่รู้ว่าจะอยู่ที่ไหนงานอีเวนต์งานแต่งงานนอกงานอะไรก็เหมือนกันนะฮะ หลายท่านก็เป็นศิลปินนักดนตรีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เห็นใจครับช่วงนี้เห็นใจ
อืมก็นั่นแหละ ก็อย่างเงี้ย
อนาคตข้างหน้านี่
อืม
ผับบาร์นี่คงจะไม่จะไม่เป็นที่บิบทึบอึบแสงอะไรมานะคงจะเป็นที่โล่งอ่ะ
ใช่ ครับผมพวกผมเนี่ยอย่างอย่างพวกผมทำคลิปเนี่ย YouTube อะไรเงี้ยอย่างอย่างถามว่า ยอดวิวหรือคนติดตามอะไรเยอะๆก็ยังไม่เยอะนะแต่ว่าอยากอยากที่จะมา แนะนำว่าเราจะหาความสุขในช่วงชีวิตของเราพวกเราเนี่ยอย่างน้อยก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะ ที่จริงอ่ะทุกท่านก็ชอบไปแคมปิ้งอะไรอย่างนี้กันอยู่แล้วเนาะ
ใช่
ใช่ แต่ว่าก็ อันนี้ก็เหมือนกับมา how to แบบ life life แบบ my life อะไรเงี้ยแบบของพวกผมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืมใช่ตามสไตล์ครับตามสไตล์
อืมอย่าง อืม ก็อย่างน้อยพวกท่านที่ยังไม่เคยมาที่เชียงแสนสมมุติเนาะมาดูคลิปพวกผมเนี่ยก็อาจจะ เห็นว่าบรรยากาศหรืออะไรมันเป็นยังไง แล้วก็ฟังกันพูดคุยไปด้วยอะไรเงี้ย ก็จะได้รู้รู้จักกันนะนะจะได้รู้จักกันจะได้
มันคืออีกมุมหนึ่งของการท่องเที่ยว
เออ อืม ใช่
บางคนก็จะไปเที่ยวตามที่สถานที่ต่างๆแบบที่ดังๆอะไรพวกนี้นะแต่บางทีข้างทางมันมีอะไรดีกว่านี้
อืม
อ่าอย่างเงี้ย ข้างทางแบบที่ยังโล่ง ไปกางเต็นท์กางเต็นท์ไป
อืมเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมก็จะลองแต่งเพลงสำหรับเชียงแสนนะ
อ่าอ่า
แล้ว ที่จะคิดอะไรออกก็เสริมขึ้นมาก็ได้นะอ่า
ไอเรื่องเพลงพวกนี้ไม่ถนัดอ่ะ
เดี๋ยวผมจะลองดูลองดู
อ่าอ่าอ่าโซโล่
สีแล้วกัน มองข้ามไปยังฝั่งโขง มีเรือลำน้อยล่องลอยอยู่ที่หัวใจของฉันจะข้ามไปถึง มีฝั่งลาวสาวลาวเจ้าอยู่ตรงนั้น อยากให้เธอ มองมาทางนี้บ้างว่าฉัน หนุ่มไทยหัวใจ มีไหมเอ่ยสาวลาวเจ้าจะมอง มายังหัวใจหนุ่มไทยที่ยังไร้คู่ อยากจะมีสาวลาวไว้แนบชิด ริมฝั่งน้ำโขงเชียงแสนเมืองเชียงราย สุขใจ ได้มานั่งริมโขง ได้มานั่งมองสาวเราเจ้าอยู่ฝั่งโน้น ว่าเจ้าจะเอ่ยจะเผยความรักในใจ ว่าเจ้าก็มีใจให้กับหนุ่มไทยเหมือนกัน
ก็ได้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 อยู่ได้อยู่
โอ้โหด้นสด
ได้
สดเลยเนี่ย
สดๆเลยได้อยู่ได้อยู่
สดเลยเนี่ย โอ้โหนะ
เออก็มีความสามารถดีอะดีเจเบลก็
ก็ <laughs>
ผมยังมึนตึ๊บนะ
ผมก็แต่งเพลงให้สัก
เมื่อกี้นะตอนขึ้นมา
อืม
อะไรนะโอ้ฝั่งโค้งใจผมนี่ เห็นผีโพงอะไรไม่ได้
เอ้ทุกท่านก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ติดอ่าให้ลิงก์ติดตามเจดอมด้วยแต่หลังจากเนี้ยพวกผมก็คุยกันว่า ก็อาจจะมาเจอกัน บ่อยๆนะ
บ่อยใช่ใช่ใช่
บ่อยๆแล้วเราก็มาช่วยกันมามาทำให้ ทุกท่านที่ติดตามพวกเราได้มองได้ดูก็อาจจะได้มีความสุขเล็กๆกับพวกเราไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ใช่ใช่
หรือว่าเห็นพวกเราไปในสถานที่นั้นสถานที่นี้แล้วก็อยากไปก็ อาร์มพวกเรามาเลยแล้วก็ มาซึมซับบรรยากาศกับพวกเราอะไรอย่างเงี้ยตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ถามได้นะครับว่าตรงแถวตรงไหนเป็นยังไงที่ไหนที่ไหนถามพวกเราได้ครับ
ใช่ ใช่
เพราะเราเป็นคนท้องถิ่นอยู่แล้ว
อืมใช่
อืม
มันก็จบไปแล้วนะครับเมื่อกี้
เพลงเพื่อชีวิตสไตล์เจเบียร์
<laughs> เพราะว่า ผมก็พอเล่นเป็นนะฮะแต่ก็ไม่ได้เก่งมากใช่ไหม
อืม
ก็เราก็อยากเอามาเป็นส่วนร่วมในคลิปในอะไรของครับ ใน อ่าการทำ อะไรเสนอไปฮะแล้วก็มีความสามารถอะไรเราก็พยายามที่จะ เอามาสนุกสนานนะ
เดี๋ยวมีหลังๆต่อไปนี้มีทีเด็ดเยอะ
ใช่ครับ เดี๋ยวจะให้
อาจจะเป็นเป็นตัวตัวของตัวเองมากที่สุดอะ
ใช่ก็อาจจะให้พี่ดีเจดอมมา มา how to แบบเปิดเพลงด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็
ประมาณนั้น
อาจจะมี แบบวิธีการแนะนำอะไรกันไปแล้วก็คุยสัพเพเหระแบบนี้ก็น้ำกินน้ำทรงชาอะไรอะไรกันไปอย่างเงี้ยเจดอมหมดยัง น้ำ
ให้หมดแล้ว
นี่นะ ก็ ก็เราคุยกันไปนะเราคุยกันไปไม่หมดเราคุยกันไปแล้วน้ำไม่หมด
ครับ
หมดไอ้ กานี่ก็ ก็เพลินละ
เพลินละเพลินละเพลินเดี๋ยวเดี๋ยวยิ้มหวานละ
ครับ เราก็เพลินละนะตอนนี้ก็เริ่มยิ้มหวานละก็ เอามาต้มดื่มเป็นยา สมุนไพรไม่ผิดกฎหมายแล้ว เนี่ย
ใช่
ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ กินต้มกินไม่ไม่ ไม่ได้เสพไม่
เขาปลดละเขาปลดละเขาปลดล็อกละ
อืม ไม่ว่า
ได้ละ
นะ ก็เราจะมีการขออนุญาตผ่านแอป แอปพลิเคชันก็รอติดตามกันนะครับ แล้วก็แค่เหมือนเราขอแอปกระเป๋าตังอะไรพวกนี้แหละ กดยืนยันกดไลน์ไปลงทะเบียนไปก็เราก็ปลูกได้แล้ว
อืม
ครับห้าสิบต้นห้าต้นสิบต้นก็ว่าไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืมก็ไม่ค่อยยาก ผลไม้เนี่ยเวลาเรามา แคมป์มาอะไรนี่มันอร่อยนะ
อืม
ผลไม้
ถ้า ถ้าเมื่อก่อนนะ
ครับ
ถ้าไปเป็นเด็กอ่ะจะไปเที่ยวตามน้ำตกตามดอยแถวบ้านใช่ไหม
ใช่
ห่อข้าวอะไรที่อร่อยที่สุดก็คือน้ำพริกกับผักดอง
น้ำพริก อืม
อ้าวมันยังล้ำขนาดล้ำแตะเปิดไว้เปิดเงา
<laughs>
เอ้ย
สุดยอด
อร่อย
ไม่จริงนะเราก็คิดถึงเพื่อนเราสนุกคิง แต่ช่วงนี้เขาเขาไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะ
อืมอืมทำไมว่างนะช่วงนี้ทำเพลงใหม่
สนุกคิง ก็ก็เดี๋ยวจะจะลองชวนดูนะคลิปต่อๆไปนะไม่รู้ว่า
เขาจะว่างไหม
สนุกคิงเขาจะว่างไหมนะฮะก็อยาก
เป็นน้องชายในกลุ่มเราอีกคนหนึ่ง
เป็นน้องชายเป็นเพื่อนเป็นอะไรกันนั่นนะครับ
เพื่อนเพื่อน
ก็คิดถึงกันอยู่ นะครับนานๆก็เจอกัน โควิดก็ไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ใช่
ต่างคนต่างก็ทำหน้าที่ทำการทำงานก็บางทีก็เจอ
แต่เนี่ย
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวที่คลิปต่อไปนะเดี๋ยวเราจะชวน
มัน อืม
ชวน ลูกคิงมาด้วยแล้วก็อีกหลายๆท่านนะ
ใช่ครับ
อาจจะคนอื่นที่เรารู้จักหรือใครแบบอะไรเงี้ยแล้วก็ดูกันว่า จะมีความเหมาะสมตรง
เปลี่ยนบรรยากาศไปเรื่อยๆครับอาจจะเป็นแถวในดอยน้ำตก
ไป อ่าใช่ พวกเราก็จะไปกัน อาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละคลิปก็ได้ไม่เป็นไรนะก็
อืมอืมอืม
แต่เราก็จะอยู่วนเวียนอยู่แถวบ้านเราก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าวันหน้ามีคนติดตามเยอะอะไรขึ้นเราก็อาจจะออกไปที่ไกลๆอะไรอย่างเงี้ยก็ตามแนวสไตล์ของพวกเรานะฮะ ครับ ก็
กินไปเที่ยวไป ประมาณนั้น
ดีโดว่ามีอะไรฝากแฟนๆบ้าง เนี่ย
ตอนนี้เหรอ
อืม
ตรงนี้นะไม่มีอะไรฝากมากครับ แวะตลาดบ้านถ้ำมาแอปแอปออผมว่างั้น
ตัง ตังตึงตังตึงก็จะฝากไหมจะให้บัญชงบัญชีเดี๋ยวโอนไปหรือไง
อ๋ออ๋อ เออเออยังไงอย่างนั้นก็ได้ครับ
ฮะ
กสิกรนะครับ
ไม่ไม่ใช่เราโอนโอนไปให้ให้คนดูไง
<laughs> อ๋อเหรอก็ดูดิมาโอนให้ผมตอนนี้แย่เลยมาไม่สายถ้าเจอตลาดบ้านถ้ำเลยด่านมาหน่อยนะแวะอุดหนุนผมด้วยแอปออ
อืม ครับก็ดีเจโดมก็ขาย
ขายของหน่อยขายของหน่อย
ขาย ไม่ไม่ได้ไปเปิดเพลงที่คลับอะไรก็ ขายขายของที่ตลาดนะ
ขายกับข้าวครับช่วงนี้ทำข้าวขาย
อืมแล้ว แล้วก็ ผมก็เออ เพื่อนกันก็ชวนกันมาทำคลิปทำอะไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอะไรกันไป
อืมวันนี้
เพื่อความบันเทิงให้กับ ท่านผู้ชมด้วยแล้วก็จะได้พาทุกท่านครับชมบรรยากาศอะไรใหม่ๆที่ทุกท่านไม่เคยเจอกันนะครับเป็นการ
ใช่ครับ
how to การสาธิตการหาความสุขของในสไตล์ของพวกเรานะฮะในสไตล์ของพวกเรา นะครับ ก็ มีอะไรก็ติชมได้นะ
ใช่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 
แนะนำได้
แนะนำได้ครับผม
แนะนำได้อะไรได้นะครับ
อยากให้เราพาไปเที่ยวที่ไหนก็บอกครับ
ใช่
อืม
โอเค
เดี๋ยวครับเดี๋ยวพาไป
ใช่
อ่า
โอเค งั้นสุดท้ายนี้เดี๋ยว พวกผมก็จะขอตัวก่อนนะ แล้วก็จะพาไปในสถานที่ how to หาความสุขในสไตล์ของพวกเราหรือว่าของพวกท่านแนะนำกันมาได้เลยนะ
ครับ
นะฮะ
อยากให้พวกเราไปที่ไหนอืมอยากเห็น อ่าบรรยากาศวิวตรงไหนยังไง
ก็โอนตังมา
โอ้จะมาเดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดให้เต็มเลยจัดเต็มเลย
ก็ล้อเล่นล้อเล่นก็ขอให้ติดตามพวกเรานะฮะกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันบ้างนะฮะและพวกเราก็จะมีกำลังใจ แล้วเราก็ จะได้ไปไปเที่ยวด้วยกันนะครับอะไรก็ว่าไปนะครับผม
อ่า
โอเคสำหรับวันนี้
ฝากด้วยฝากด้วยครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับดีเจโดมแล้วก็ผมดีเจเบียร์นะครับพวกเราก็ไม่ได้เปิดเพลงแล้วนะครับ
เออ
ชื่อดีเจก็คือชื่อดีเจก็ไม่เป็นไร <laughs> ก็ว่ากันไปนะฮะแล้วแต่ท่านจะกรุณากับเรานะครับก็ไม่ได้มี
ครับ
อะไรซับซ้อนนะครับสำหรับพวกเรานะครับ
อืม ชิวๆครับชิวๆเอ้ยเห็นฝั่งลาวอยากข้ามไปแล้วเกิน
ก็ มีสาวลาวด้วย
ยิ่งถ้าถ้าไป ตามบ้านนอกมันสาวลาวเขาจะมาอาบน้ำอะ
อืม เออเนาะ
ผมเคยเห็นอยู่เมื่อก่อนตอนผมไปเมืองจีนอ่ะผมนั่งนั่งเรือไปนะโอ้ยแจ่มมาก
อ่าสวัสดีครับ
<laughs> ก็บอก แบบ
สาวลาวก่อนเดี๋ยวไปหาสาวลาว โอ้